วันนี้พี่โต๊สพาเหล่าเรนเจอร์สมาพบกับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางธรรมชาติ จะเป็นอะไรนั้น ถ้าบอกตรงๆก็ไม่สนุกนะสิ เรนเจอร์สจะต้องผ่านด่านท้าทายที่พี่โต๊สฝากไว้ไปให้ได้ก่อน
หรือว่าพี่โต๊ดอาจจะพรางตัวหรือซ่อนอยู่ตรงไหน
อุ้ยพี่โต๊ดอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่มี
อยู่ใต้ผ้าใบหรือเปล่า
ไม่อยู่
อยู่ไหนกันนะ
แล้วพี่โต๊ดจะไปไหนอ่ะ
นั่นสิเมื่อกี้ยังเห็นวนๆแถวๆตรงนี้นะหรือว่าฝั่งนี้
เฮ้ยทุกคนดูดิอะไรอ่ะปกติกล่องจะไม่มีทางมาอยู่ในป่าได้นะ
เฮ้ย กล่องอะไรอ่ะ
นั่นสิมันคือกล่องอะไรอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันไหมว่าข้างในมันมีอะไร
ใช่ ใช่
ได้
เฮ้ยหลอดไฟ
เฮ้ย หลอดไฟแล้วก็มีคำใบ้หรือเปล่า
ลองดูสิ
เฮ้ยแล้วหลอดไฟ
ทำให้หลอดไฟนี้ติดให้ได้แล้วเราจะได้เจอกันจากพี่โต๊ด
โห
โอ้ย
แต่นะหลอดไฟอันนี้เราอยู่กลางป่าไม่มีสายไฟไม่มีตัวเชื่อมอะไรแล้ว
แล้วไฟมันจะติดได้ยังไงเพราะว่าเราอยู่ในป่า
ใช่ มันจะติดได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เราทำยังไงดีอ่ะ
ก็ต้องมีของชนิดหนึ่งที่ต้องเป็นตัวนำไฟฟ้าให้หลอดไฟติดนะ
ใช่แล้วเราทำยังไงอ่ะหรือว่าเป็นที่แบบที่หมุนปั่นไฟหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยหรือข้างใต้ฟางจะมีของหรือเปล่า
แต่เราว่าไม่มีหรอกเนี่ยเห็นชัดเลยว่าไม่มีตรงนี้เนี่ยกดก็ไม่ดูงั้นเราลองหาของแถวๆเนี้ยดูไหมเผื่ออะไรช่วยให้ติดไปได้
ไม่มีเลย ได้ ทางนั้นลองไปกันเลย
เราลองมาดูแถวๆตรงนี้เลย
มา ลองไปทางนี้
เดี๋ยวต้องใช้การปั่นไฟแบบใช้ไม้ปั่นเหมือนเวลาเราจุดแต่ว่านี่ยางล้อรถก็มีนะแต่เราว่าคงไม่ได้หรอก
อาจ
ปกติไฟแบบนี้จะจุดได้มันควรจะต้องมีตัวที่เป็นแบบตัว
ใช่
ตัวนำไฟฟ้า
เกี่ยวก่อนใช่แล้วก็ต้องมีสายไฟ
พี่โต๊ดอาจจะแบบว่าซ่อนของอะไรไว้แบบตามพงไม้อะไรอย่างนี้ให้เราไปตามหา
ใช่ อ้าวเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงกังหัน
กังหันเหรอ
กังหันเหรอ โอ้
แต่มันใบพัดมันใหญ่มากๆเลยนะ
ใช่
ใช่
หรือว่ากังหันมันอาจจะช่วยให้เราติดไฟได้หรือเปล่า
แบบปั่นไฟอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยได้จริงๆ
แล้วเอ้ยใบพัดน่าจะหมุนได้ใบพัดอะ
เราว่ามันหมุนได้ ลองดิ
เนี่ย
แล้วตรงนี้มันมีอะไรอีกอะนอกจากใบพัดกับไอ้หางตรงนั้น
ก็มีสายไฟนะ
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้มีสายไฟนะ
ไฟไงเราลองตามสายไฟไปไหม
อันนี้สายไฟเหมือนจะลงมาข้างล่าง
ไปตรงนี้
ลงข้างล่างทางนี้ ไปตรงโน้นแล้วก็เฮ้ยมีแบตเตอรี่
อุ้ยนั่นไง
มีแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
แล้วแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาเฮ้ยนี่ไง
ด้วยอ่ะ
ปลั๊กไฟลองใส่ดู
ที่ใส่ เฮ้ยจะติดไหมอะ
ลุ้นน่ะ
ลองเลยนะ
1 2 3
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยยอดเยี่ยมมากเรนเจอร์
เฮ้ย
พี่ต้นมาแล้ว
ในที่สุดก็ทำให้หลอดไฟติดได้แล้วเนี่ยทำได้ไงอ่ะ
เราได้มาเจอกังหันลมมาเนี่ยครับแล้วผมคิดว่ากังหันลมคงจะหมุนใบพัดแล้วก็เก็บพลังงานตามสาย
เรามาเจอกังหันลม
ใช่ค่ะ
ไฟมาเจอแบตเตอรี่แล้วก็ขึ้นมาตรงเนี้ย
มาเจอแบตเตอรี่
เป็นไงเจ๋งไหมนี่ขนาดเราอยู่ในป่าที่ไม่มีสายไฟเข้าถึงยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยพลังงานจากธรรมชาติ แต่วันนี้เราไม่ได้มาแค่ทำให้หลอดไฟติดเท่านั้นแต่เราจะมาสร้างสิ่งนี้
โอ้ย
รู้หรือไม่ว่ากังหันลมหมุนๆที่เราใช้ เริ่มมีการประดิษฐ์คิดค้นในอียิปต์มาตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีก่อนและพัฒนาเรื่อยมา ใช้ตั้งแต่ตากผ้า บดธัญพืชไปจนถึงสูบน้ำช่วยทำเกษตรจนถึงปีคริสตศักราช 1887 จึงได้มีการนำกังหันลมมาใช้หมุนผลิตพลังงานไฟฟ้าสร้างแสงสว่างให้กับหลอดไฟได้ จนในปัจจุบันประเทศต่างๆทั่วโลกก็ได้นำกังหันลมมาใช้ประโยชน์อย่างเช่นหมู่บ้านในอังกฤษที่ตั้งกังหันลมไว้สำหรับผลิตไฟฟ้าใช้สอยในบ้านและสร้างรายได้เข้ากองทุนหมู่บ้านจากการขายไฟฟ้าหรือในประเทศเดนมาร์กซึ่งมีกังหันลมสูงที่สุดในโลกถึง 280 เมตร สามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 80,000 เมกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี นอกจากนี้ยังมีการใช้กังหันลมลอยน้ำที่ใช้ลมทะเลช่วยขับเคลื่อนด้วยนะ ส่วนในประเทศไทยแม้จะเป็นประเทศที่มีความเร็วลมค่อนข้างต่ำแต่มีการหาจุดติดตั้งกังหันลมที่เหมาะสมอย่างทุ่งกังหันลมห้วยบงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาซึ่งถือว่าเป็นกังหันลมสูงอันดับ2ของเอเชียเชียวนะไม่ธรรมดา
คุณลุงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
โหั
บ
นี่ทำอะไรอยู่อะครับ
คุณลุงกำลังจะทำใบพัดกังหันลมผลิต
โอ้
ค่ะ
ไฟฟ้า
ครับผม
แล้วมันทำยากไหมครับ
ทำไม่ยากแต่เราต้องเรียนรู้ก่อน
แล้วกังหันอย่างนี้มันแค่หมุนหมุนปกติแล้วมันกลายมาเป็นไฟฟ้าได้ยังไงเหรอคะ
ธรรมชาติก็จะมีลมใช่ไหมลูกพอมีลมเคลื่อนที่มาปุ๊บมาปะทะใบพัดกังหันลมใบพัดกังหันลมก็จะพาแม่เหล็กเคลื่อนที่แล้วก็ไปตัดขดลวด
ค่ะ
แล้วก็จะได้กระแสไฟฟ้าออกมาใช้งาน
โอ้
ถ้ามีลมแต่เรายังไม่ได้ใช้ไฟเราก็เอาไปเก็บใส่แบตเตอรี่ก่อน
ครับ
ถึงเวลาเราจะใช้งานเราก็ดึงจากไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยเอามาใช้งาน
แต่ละขั้นตอนของการทำกังหันลมจะต้องมีความละเอียดรอบคอบเรนเจอร์จะผ่านไปได้หรือเปล่าต้องมาลุ้นกันครับ คุณลุงครับงั้นเราเริ่มต้นที่ขั้นตอนไหนดีครับ
ขดลวดทองแดงเลย
ครับ
เราจะไปหัดพันขดลวดกันวันนี้
ได้เลยค่ะ
โอเค
ลวดทองแดงมีหน้าที่ก็คือสร้างโวลเตจก็คือแรงเคลื่อนจำนวนรอบยิ่งเยอะโวลเตจก็ยิ่งสูงรอบน้อยโวลเตจก็จะน้อยโวลเตจก็คือแรงเคลื่อนที่จะขับไปประจุไว้ในแบตเตอรี่ เราจะพันอยู่ที่ประมาณ300รอบไม่ต้องกังวลเรื่องรอบเพราะเดี๋ยวเรามีเคาน์เตอร์นับให้
นี่ว่ารู้สึกแบบลื่นๆเลยนะเวลาเราหมุนอะ
ออกนอกออกนอก เพราะว่าให้คุณลุงครับ299
ไม่เป็นไร
300เย้ครบแล้ว
ได้แล้วค่ะ300
โอเค
ออกมาแบบนี้เลยเหรอ
อ้าว
โอ้นี่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณลุงขดลวดที่น้องๆทำถือว่าผ่านไหมครับ
ผ่าน
ผ่านด้วย
หัวใจอีกหัวใจหนึ่งก็คือเรื่องแม่เหล็กทีนี้แผ่นเหล็กเนี่ยเราจะติดยังไงหนูช่วยหยิบแผ่นไขกระดาษแผ่นนั้นมาหน่อยสิลูก
แผ่นนี้แหละ
อ้าวล่ะ
โอ้
แผ่นไขในตำนานเลยขั้วเหนือเราจะแทนด้วยสีแดง
ครับ
ขั้วใต้จะแทนด้วยสีน้ำเงินจำนวนแม่เหล็กน้อยก็ได้ไฟฟ้าน้อยพลังงานน้อยจำนวนแม่เหล็กเยอะก็ได้พลังงานเยอะทีนี้เราจะมาทำของจริงโดยการ แบ่งช่องของแผ่นเหล็กนั้นเราจะต้องแบ่งทั้งหมด8ช่อง นะครับ360 หาร 8 ได้เท่าไหร่ลูก
45
โอเคเก่งมากแบ่ง2แผ่นนี้โดยใช้ปากกานี่
เอาพอเราขีดเสร็จก็จะไปวางแม่เหล็กต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราไม่รู้ว่าขั้วไหน
ค่ะ
คุณลุงจะสมมุติว่า ให้เขาเป็นขั้วเหนือ N แสดงว่า มันผลัก ตัวนี้ก็ต้อง N
นี่ก็จะ
ตัวนี้ก็ต้อง
ใช่ไหม
S S ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนั้นเวลาติดก็ต้องติด N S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 
ดันเข้าไป
ชึบ
ได้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้ ถ้าแม่เหล็กตัดขดลวดแล้วเนี่ย โอกาสที่แม่เหล็กมันจะเคลื่อนที่มันมี
ครับ
เราเลยต้องล็อกเขาด้วยเรซินพอเรซินแข็งปุ๊บมันจะเคลื่อนที่ไม่ได้เลย
ครับ
มีคุณลุงมีตัวอย่างให้ดูนะลูกเนาะ
ได้ฮะ
นี่คือตัวอย่างที่ล็อกเรซินแล้ว
ดูแข็งแรงขึ้นมากๆเลย
ครับดูแข็งแรงแล้วแบบดูเหมือนมันจมอยู่ในเรซินเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจาก เราได้แผ่นขดลวดแล้วได้แม่เหล็กแล้วหล่อเรซินแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน
ครับ
ได้ครับ
ไปทางนี้ ไปทางนู้นลูกขยับไปนิดน
ตรงไหนฮะ อ๋ออันนี้เหรอครับ
ึ
นี่เหรอครับ
ง
ว้าว
เมื่อสีครีมนี่คือเรซินที่เราหล่อ เอามาประกบกันก็จะกลายเป็นไดนาโม คือเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้า
ครับ
ครับ
ชนิด แมกนีโตแมกนีโตคือแม่เหล็กเคลื่อนที่ก็คือตัวที่อยู่ด้านหลังของเราไปชมกันเลยกังหันลม
ครับ อ๋อตรงนี้
เอาลองเอามือหมุนสิลูก
คุณลุงเล่าให้เราฟังว่าไดนาโมที่ประกอบด้วยทองแดงและแม่เหล็กจะกลายเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเราสามารถเอาไปประยุกต์ได้หลายแบบไม่จำเป็นต้องเป็นกังหันที่ใช้ลมขับเคลื่อนเท่านั้นแต่เป็นกังหันที่ใช้พลังงานน้ำหรือจักรยานที่เราปั่นให้เกิดไฟฟ้าก็ได้ ได้แล้ว4 ตัว
สี่ตัวเรียบร้อย โอเค ระหว่างเราทาสีกันพี่โตมีเซอร์ไพรส์มาให้
โอ้
นี่สติกเกอร์เราเอาไปติดที่หางเสือกันไหม
ได้ค่ะ
โอเคอ่ะ เรียบร้อย โอเคสวยงาม ฮึบ
โอ้ เฮ้ยทุกคนลองดูหลอดไฟดิไฟติด
เฮ้ยไฟติดอ่ะ
โอ้ยไฟติดด้วย
แล้ว โอ้
เจ๋งไปเลย
ทองแดง แม่เหล็ก นี่คือผู้ช่วยพระเอกที่ซ่อนอยู่ในกังหันลมที่ช่วยเปลี่ยนพลังลมให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ไดนาโมคือเครื่องกลที่ใช้เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าโดยการหมุนเส้นลวดทองแดงให้เคลื่อนที่ตัดผ่านเส้นแรงแม่เหล็กจนเกิดกระแสไฟฟ้าเคลื่อนที่ในลวดทองแดงแบบนี้ วันนี้เราจะเอาไดนาโมมาทำเรื่องสนุกๆกัน ติดตั้งมอเตอร์เชื่อมเข้ากับแกนหมุนล้อรถของเล่นที่เราทำขึ้นแบบนี้นะ แล้วต่อสายไฟเข้ากับมอเตอร์โยงสายไฟ2เส้นที่ต่อกับขั้วมอเตอร์มาต่อกับเจ้าตัวนี้ ต่อฝาขวดน้ำกับลวดเหล็กทำเป็นที่ปั่นใช่แล้วข้างในมีขดลวดทองแดงกับแกนแม่เหล็ก เสร็จแล้วมาหมุนหมุนปั่นปั่นไดนาโมกันเลย พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากไดนาโมมือหมุนส่งไปที่มอเตอร์ปั่นแกนรถล้อซิ่ง อันนี้เป็นแค่ความสนุกแรกนะยังมีต่อ คราวนี้ไม่ต้องใช้มือหมุนแต่เราจะใช้สิ่งนี้ ก้อนถ่านที่ให้พลังงานไฟฟ้าถ้าเราใส่พลังงานไฟฟ้าเข้าไประหว่างแม่เหล็กกับขดลวดทองแดงจะเกิดอะไรขึ้นลองเดากันดู ประกอบแม่เหล็กเข้ากับก้อนถ่าน AA ติดแม่เหล็กเอาไว้ตรงหัวท้ายแบบนี้เลย ใส่เข้าไปในขดลวดทองแดง มันก็จะ แม่เหล็กที่แตะอยู่ที่ขั้วถ่านจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเมื่อมันเคลื่อนผ่านเส้นทองแดงจะทำให้อิเล็กตรอนในเส้นทองแดงเคลื่อนที่ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวดทองแดงขั้วแม่เหล็กที่ติดอยู่กับก้อนถ่านจะผลักต้านกับสนามแม่เหล็กของขดลวดทองแดงดันให้ก้อนถ่านเคลื่อนที่เป็นเหมือนรถไฟวิ่งในรางได้
ภารกิจวันนี้เราเรนเจอร์จะใช้ไดนาโมจิ๋วชิ้นนี้มาสร้างสรรค์ต่อยอด แล้วมาดูกันครับว่าถ้าไม่ใช้ลม พวกเขาจะใช้อะไรขับเคลื่อนไดนาโมให้หลอด LED จิ๋วดวงนี้สว่างได้
เดี๋ยวทุกคนลองเสนอไอเดียกันดูนะว่าเป็นยังไงได้ไหม
ได้ เราคิดว่าใช้มือไหมใช้มือหมุนเลย
มันจะเมื่อยหรือเปล่า แล้วถ้าทำอย่างนั้นมันต้องทำตลอดเวลาเลยนะ
ก็จริงเนาะถ้าเราใช้มือมันก็คงแบบต้องหมุนตลอดเวลามันก็คงเหนื่อยอ่ะ
แต่ว่า เรามีไอเดียอันนึงอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปหยิบของให้ดู เนี่ยอันเนี้ยมันจะมีเป็นไม้เสียบลูกชิ้นกับฝาใช่ไหมเราจะเอามาต่อกันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ไม้อ่ะมันทะลุไปตรงนี้มันจะได้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแกนกลางก่อน
อ่า อืม
หลังจากนั้นก็ตัดเป็นไม้ชิ้นเล็กๆแล้วเอามาติดรอบๆแล้วก็เอาฝามาติดเราก็จะเปิดน้ำใส่ลงมา
อ่าฮะ
น้ำมันก็จะแบบว่าใส่ไปในฝาแล้วมันก็จะหมุนได้เอง
อื
อ๋อเรามีอีกไอเดียหนึ่งก็คืออาจจะเป็นจักรยานก็ได้
ม อืมจักรยาน
ถ้าเรามีตัวเนี่ยมีตัวล้ออยู่นะก็สามารถใช้เท้าถีบถีบถีบได้
อ๋อมีล้อนั้นใช่ไหม อ่า
ก็เวลาที่เราจะใช้ใช่ไหมเราก็จะใช้เท้าแบบว่าปั่นปั่นปั่นอย่างนี้
อ่าฮะ
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้
แต่สำหรับเราเราคิดว่าถ้าเป็นน้ำก็โอเคอยู่นะเราคิดว่าถ้าเอาเป็นน้ำกันดีไหม
ถ้าเราเปิดน้ำเนี่ยเราเปิดเอาไว้เลยแล้วไฟก็ติดแล้วก็มันก็หมุนได้ด้วย
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเอาเป็นที่ใช้น้ำเลยนะ
ได้งั้นเดี๋ยววาด
ได้
วาดรูปเลย
รูปเลย
โอเคมันจะคล้ายๆชิงช้าสวรรค์ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็จะมีฝาตรงกลาง
แล้วก็ติดไม้ไปรอบๆ
ประมาณกี่อันดีกี่ไม้ดี
ห้าประมาณห้าก็พอละจริงๆอ่ะ
แล้วก็ติดฝาไว้
แล้วทีเนี้ยไอตัว ตัวกังหันอันเนี้ยที่เราจะทำกันอ่ะมันจะต้องมีอะไรติดสำหรับลอยอยู่ในน้ำไหม
มันต้องมีแบบว่าลอยเพราะว่าถ้ามันอยู่ในน้ำแบบนี้มันก็จะอยู่กับที่
แล้วก็ตัดฟิวเจอร์บอร์ดให้มันพอดี
ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบว่าเอาสองก้านอันนั้นมาปักบนฟิวเจอร์บอร์ด แล้วมันก็จะแบบว่าลอยไปกับน้ำได้
ได้ คือครึ่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ในน้ำแบบนี้ใช่ไหมพอน้ำมันไหลมาปุ๊บน้ำมันก็จะเข้าไปในฝาแล้วฝาก็จะถ่ายน้ำหนักกันขึ้นไปใช่ไหม แล้วทีนี้แรงโมเราจะติดอยู่ตรงไหนอ่ะ
ควรจะไว้ตรงกลางเอาไหมเพราะว่ามันจะไม่ต้องโดนน้ำถ้าเกิดโดนน้ำเราก็กลัวมันจะช็อตไง
แล้วเดี๋ยวที่เราออกแบบเอาไว้นะไฟมันจะอยู่เนี่ยเราจะตั้งเสาแบบว่าเอาไม้เสียบลูกชิ้นมาตั้งไว้ข้างบนแล้วก็ฉีดกาวร้อนลงไปที่ฟิวเจอร์บอร์ดมันจะได้เป็นแบบว่าไม่โดนน้ำไม่เปียกน้ำจะได้ไม่ช็อต
แล้วชื่อผลงานจะชื่อว่าอะไรดีอะน้ำตกสร้างพลังได้ไหม
ได้
น้ำตกสร้างพลัง
เดี๋ยวเราทำเสาที่ตั้งให้ไหม
ได้
ได้
งั้นเดี๋ยวเราจะทำตัวฟิวเจอร์บอร์ดให้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะช่วยตรงอื่นต่อ
อังปันเดี๋ยวเรามาช่วยเอาฝาประกบกันดีไหมแล้วก็เอาไม้เจาะรู
ได้
เป็นยังไงกันบ้างเรานักประดิษฐ์เรนเจอร์
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมพร้อมโชว์ผลงานเจ๋งๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่พี่โต๊ดอยากรู้ว่าพวกเราทำอะไรแล้วก็ประดิษฐ์เป็นยังไง
เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำลงไปในนี้แล้วก็รอให้มันหมุนแล้วก็จะมีพลังงานไฟฟ้าทำให้หลอดไฟติดค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็เหตุผลนะคะที่เราเลือกกังหันน้ำค่ะเพราะว่าตอนแรกค่ะทุกคนน่ะมีอยู่กัน3ไอเดียค่ะก็คือใช้มือปั่นค่ะ
แล้วก็
ใช้ขาถีบแบบจักรยานแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นน้ำค่ะ
แล้วผลสรุปก็มาตกที่น้ำเพราะว่าพวกเราไม่อยากเมื่อยมือ
ใช่ค่ะ
อยากเห็นแล้วว่าจะไฟจะติดหรือเปล่า
ได้ค่ะ
โอเคพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเปิดน้ำได้เลยครับ ไปไหมไปไหม
ไม่หมุนเลย
หลักการนี้คือหลักการสากลเลยถูกต้องเลยเพียงแต่ว่าวัสดุยังไม่เหมาะสมกังหันลมกับกังหันน้ำต่างกันยังไง
ครับ
กังหันลมใช้ลมหมุนความเร็ว ใบพัดจำนวนใบพัดนี่จะมีน้อยแต่ถ้าเป็นกังหันน้ำจำนวนใบพัดจะต้องมีเยอะกว่านี้ลูก
ครับ ครับ
ช่องว่างที่น้ำใส่ใบพัด
ต้องถี่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
นี่หนูมี5ก็อาจจะต้องมีสัก10หรือ12มันจะได้ไม่มีช่องว่างระหว่างใบพัดนะครับ
ครับ
ใบพัดยิ่งเยอะยิ่งดี
อย่างน้อยเนี่ยวันนี้น้องๆได้เอาไดนาโมมาสร้างสรรค์ต่อยอดเป็นกังหันน้ำได้ขนาดนี้เนี่ยสุดยอดแล้วปรบมือให้ตัวเองหน่อย เยี่ยมมาก เป็นไงบ้างวันนี้
หมุนด้วยอ่ะโอ้สุดยอดมากเลยครับพี่โต๊ดแค่กังหันลมใบพัดไม่กี่แฉกแค่นี้สามารถผลิตไฟฟ้าให้คนใช้ได้เยอะมากเลยครับอยากเอาไป
สนุกมากเลยค่ะ
ใช่
ไว้ที่บ้านบ้างเลยครับแล้วแบบอยากได้สีใสๆแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ไอ้นี่ใหญ่ด้วยนะถ้าเราใช้อุปกรณ์เป็นเราก็ทำได้เนาะ
ใช่
ใช่
ง่ายๆแค่นี้เองครับ
สนุกนะวันนี้
สนุกมาก
ใช่
ดีมากและนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมมากๆคราวหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุยค้นและผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีกอย่าพลาดนะครับถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
ครับ Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
เย้ มาสนุกคิดกันต่อกับกิจกรรมนี้ ให้ Rangers ทางบ้านออกแบบกังหันที่ทำให้เกิดพลังงานจลน์นำมาปั่นไดนาโมให้เกิดกระแสไฟฟ้า วาดภาพระบบกังหันและไดนาโมสุดสร้างสรรค์ของน้องๆส่งมาที่ Facebook Fanpage ของรายการผลงานของใครสร้างสรรค์โดนใจรับกระเป๋าเป้สะพายหลังเอาไว้ใส่ไปตะลุยโลกกว้างจำนวน 3 รางวัลและอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBS Kids ด้วยนะมีเรื่องเจ๋งๆรออยู่ทุกวันเลย